รอกันอยู่หรือเปล่าคะกับ Baseus Inspire Series แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ เอ็กซ์ เอช หนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็คือหูฟังในรูปแบบของ Headphone ที่กำลังสวมใส่อยู่ตอนนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ สเปคเสียง หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ ตัวนี้น่ากลัวมากๆค่ะ ขอเริ่มต้นที่เสียงก่อนเลยค่ะ รุ่นนี้ใช้ Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ เป็นวัสดุแบบ Bio Diaphragm ค่ะ ข้อดีก็คือตอบสนองต่อความถี่ได้กว้างกว่าพลาสติกทั่วไปนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าได้รับใบเซอร์ Hi-Res Audio Wireless ค่ะ รองรับ Codec แอล เอช ดี ซี ห้าจุดศูนย์ ที่ bitrate สูงถึง เก้าร้อย เค บี พี เอส ค่ะ ส่วนเรื่อง เอ เอ็น ซี นะคะ ตัวนี้เคลมว่าตัดเสียงรบกวนได้มากถึง ห้าสิบสอง เดซิเบลค่ะ ซึ่งในทางเทคนิคเนี่ยถือว่าตัดเสียงได้เงียบกว่ามาตรฐานมากนะคะ เพราะว่ามาตรฐานตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง เดซิเบลเท่านั้น แถมยังจัดการย่านความถี่ต่ำพวกเสียงแอร์ เสียงเครื่องยนต์ได้เกลี้ยงเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่บริเวณข้างถนนด้วย คือมีเสียงรบกวนเยอะมาก แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะคะ ก็คือเสียงจากหูฟัง เอ็กซ์ เอช หนึ่ง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้
อีกหนึ่ง fact ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ battery life ค่ะ ด้วยความที่เป็น headphone เนี่ย ตัวนี้ใส่แบตมาให้ใช้งานได้ยาวนานถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงค่ะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง คือถ้าเราใช้แค่วันละ สอง ชั่วโมงเนี่ย ชาร์จทีหนึ่งก็อยู่ได้เกือบ สอง เดือนเลยนะ สรุปเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Headphone เอ็กซ์ เอช หนึ่ง ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใน performance แล้วก็ชอบแบตเตอรี่ที่อึดๆ ในราคาที่ไม่ต้องเจ็บตัวเท่ากับแบรนด์ High End เนี่ย ตัวนี้จบจริงค่ะ